สวัสดีครับนะครับผมสวัสดีนะครับผมน้าๆนะครับมื้อนี้นะครับพี่น้องนะครับน้าๆนะครับผม ขอให้พ่อลูกสองนะครับผมรีวิวปืนให้เบิ่งแหน่ครับปืนที่ พ่อลูกสองใช้นะครับผมในการถ่ายทำคลิปนะครับยิงปลานะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับเป็นปืนศูนย์นะครับผมพี่น้อง บ่ค่อยงามปานใดนะครับพี่น้อง เพราะว่า พ่อลูกสองเฮ็ดเองนะครับพี่น้อง นี่นะครับถอดปลอกท้ายออกก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับด้าน ข้างนี้นะครับ นี่ครับปีกนะครับ อันนี้ก็เป็น ศูนย์นะครับเป็นรางศูนย์นะครับผม ใส่ในมะขาแต้นะครับผม รางประดูนะครับ ท้าย ไม้ขี้เหล็กนะครับพี่น้อง นี่นะครับลาย อันนี้ก็กระพี้ขี้เหล็กนะครับอันนี้เป็นไม้ ตียุงนะครับผม นะครับ นี่คือกันนะครับผม อยู่ประมาณนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ การเข้าไม้ก็ บ่สนิทปานใดนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่น่าเกลียดปานใดนะครับ <laughs> ก็พอได้นะครับผม สำหรับรายละเอียดอุปกรณ์นะครับผม ที่พ่อลูกสองซื้อมาประกอบนะครับเป็นเงินจักบาทนะครับ ก็อยู่ในคลิปนะครับพี่น้องอยู่ในคลิปเลยนะครับ ให้พี่น้องเข้าไปในช่องพ่อลูกสองแล้วก็เลื่อนเบิ่งนะครับ วิธีการประกอบนะครับ นี่นะครับ เครื่องมือก็บ่หลายนะครับผมก็เลยเฮ็ดได้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็น เซฟนะครับ เซฟกับฝังบุตรนะครับฝังบุตร บุตรตัวนี้ก็หาได้ง่ายๆนะครับพี่น้อง เป็นนั่นทองเหลืองทอนะครับเป็นทองเหลืองทอ ฉีดยามือโยกนะครับพี่น้องนี่นะครับพ่อลูกสองก็มาใส่กันเนี่ยเข้ากันได้นะครับผมกับเซฟอันนี้ก็สิประมาณ8มิลนะครับพี่น้อง นะครับ ก็ประยุกต์ใส่ได้เลยนะครับ กดเซฟนะครับเซฟบ่ติงบ่ขยับนะครับพี่น้อง แน่นเลยนะครับ เข้าเซฟแล้วนะครับ ถ้าปลดแล้วก็ลั่นไกได้นะครับ นะครับ โดยรวมภาพโดยรวมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ปีกนี่50นะครับพี่น้อง ปีก50เป็นงานดิบนะครับพ่อลูกสองก็มาเฮ็ดเองนะครับมาขัดเองนะครับ ก็ต้นทุนก็สิบ่หลายนะครับผม นะครับ ชักนี่70นะครับพี่น้อง ชัก70นะครับ ทิ้งปลายนี่50นะครับผม50เซนนะครับผม นะครับยางใส่ก็14รู3นะครับ ตัด16นะครับผม เชือกกะ เข้ามาดูนะครับผม นะครับ ใส่ทนดีนะครับผม นะครับ โดยรวมกะประมาณนี้นะครับมื้อนี้ก็สิออกไม้นะครับผม เดี๋ยวติดตามชมเลยนะครับผมว่าสิได้แต้มบ่นะครับพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันอยู่หมายนะครับผม ไปเจอกันอยู่หมายนะครับ
โดนเดียวครับ บ่ได้ช็อตคือเก่านะครับปลาค่อนข้างระแวงครับ <coughs> ยิงแบบปลาไก่เลยนะครับผม พอเห็นเป็นเงาแล้วก็ผุดลงนะครับเราผู้ลูกสองก็สวนเลยนะครับผม เขาเต็มๆนะครับพี่น้อง กินท้องนี้นะครับผมโอ้เสียดายบ่มีช็อตนะครับผมมันกดบ่ทันนี่ดีพี่น้องนะครับ พ่อลูกสองกดบ่ทันอีดี ถ้ากดก็คือสิบ่ได้ปลานะครับ ใส่ก็ใหญ่นะครับผม นี่นะครับเขาจุดไต่เลยนะครับ นี่นะครับเขาเบาเขามีสอดทะลุตานะครับ นี่นะครับใส่ปลา ฉุกเฉินอีดีพี่น้องนะครับผม กดบ่ทันนะครับ มื้อนี้ฝนก็ตกเพิ่งเสร็จนะครับเพิ่งเซานะครับผมอากาศก็ครึ้มนะครับ ปลาก็ค่อนข้างระแวงนะครับ บ่มีสิทธิ์เลยนะครับผมสิได้กดกล้องนะครับ ถ้าสิกดไว้ก็บ่รู้ว่าปลาสิขึ้นยามใดนะครับผม ก็เลยพ่อลูกสองก็เลยบ่ได้กดนะครับ นะครับขอเจ็บตากันนะครับผมเดี๋ยว ถ้ามีช็อตงามๆก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับช็อตยิงนะครับผม โดนบ่พี่น้อง เชือกคือบ่แล่นบ่วิ่ง โดนบ่ครับ เดี๋ยวนะ เชือกคือบ่วิ่ง อุ้ยโดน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 ครับโดน โอ้ ไปทางไหนล่ะ เฮ้ย มันเป็นเต้าขึ้นยากแท้ พี่น้อง พันแล้วครับ ออกมา จังบ่เนาะ โอ้ นิดเดียวครับนิดเดียวขอซ้ำก่อน วัดไปไปก่อนนะพี่น้อง พ่อลูกสองขอซ้ำกันนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนครับผม ไม้นี่ก็ ปลานิลใหญ่ก็หลายนะครับผมแต่ว่า ขันบ่ค่อย ขึ้นลอยคักนะครับผม บอกง่ายๆก็ แคะนะครับพี่น้องหรือ ภาษาบ้านก็ภาษาบ้านก็แคะนะครับ หรือภาษานั่นก็คือว่าระแวงนะครับผม <laughs> ระแวงบ่ ค่อยได้โตนะครับผมตีง เล็กๆน้อยๆครับ บ่ได้นะครับ หนีอย่างเดียวนะครับ โดดแล้วพี่น้อง ติดตั้งสองอีกดิ บ่ติด มาแล้ว โอ้ใส่นี่ครับ ถือว่าสุดยอดนะครับผม นี่นะครับพี่น้อง ใส่ปลา สุดยอดครับผมเดี๋ยวพ่อลูกสองเขาเก็บปลากันนะครับ ปลาใส่สวยๆครับ น้องนะครับมีน้าๆถามนะครับผม ว่าพ่อลูกสองเก็บสายยังไงนะครับผม นี่นะครับผมวิธีเก็บสายก็เข้ามาแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวนะครับผม ก็เข้ามาแล้วก็ดึงสายตัวนี้นะครับให้เข่งๆนะครับพี่น้อง นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เหน็บนะครับผม เหน็บรอบนึงนะครับเหน็บลงไปแล้ว แล้วก็ยัดเข้าไปนะครับยัดให้เข่งๆอีกนะครับ แล้วก็เหน็บอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับ นี่นะครับสายกระสิบยอนนะครับพี่น้องสายกระสิบยอน ก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับไก่นะครับ พี่น้องก็ถามมาว่า พ่อลูกสองใส่ไก่จังใดนะครับ เป็นไก่ละครั้งนะครับผม นี่นะครับไก่ละครั้ง นะครับ นี่ครับเสียงนะครับ ราคากะ อยู่ในคลิปในช่องนะครับผมคลิปที่พ่อลูกสองประกอบนะครับผม อยู่ในช่องเลยนะครับผม พี่น้องเขาไปเบิ่งได้นะครับผม นะครับ นี่นะครับสำหรับแว่นนะครับ นี่นะครับผมแว่นพ่อลูกสองใส่นะครับ เลนส์ออโต้นะครับ เห็นดีนะครับพี่น้องนะครับผม นี่นะครับแว่น ราคา100นะครับ100เดียวนะครับ มีขายอยู่ตาม ลาซาด้านะครับผม หรือ Shopee ต่างๆนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้เป็นหอยหักนะครับผมพ่อลูกสองเอากาวติดนะครับผม ใส่ดีนะครับผม เห็นปลาได้ลึกนะครับผม เดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยนะครับ น่าจะโดนนะครับ โดนนะครับ ขึ้นมาหวดบ่ได้พี่น้อง โชคดีครับปลาขึ้นมาหวดนะครับผม นี่นะครับใส่ เดี๋ยวรอเบิ่งใส่ใหญ่ๆนะครับพี่น้อง พ่อลูกสองเห็นนี่นะครับ ลำห้วยนี่ต้องมีนะครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งกันเลยนะครับผม โดน โดนครับ ทอด <laughs> หาใส่ใหญ่บ่ทันเจอนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ใส่ปลานะครับ ใส่หน่อยนะครับ ใส่ใหญ่บ่ทันเจอนะครับ กดบ่ทันครับพี่น้อง นี่นะครับ ใส่ปลาตะเพียนครับผม ใส่งามเลยนะครับ เดี๋ยวพ่อลูกสองสิเฝ้าอีกอยู่นะครับผม เพราะว่ามาลึกๆนะครับ กดบ่ทันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเก็บปลากันนะครับ ใส่แบบนี้ใส่สวยเลยนะครับผม คลิปนี้ก็สิกลับแล้วนะครับ พี่น้องนะครับผม ฝนมาแล้วนะครับ ฝนไล่นะครับ ไล่ทุกมื้อนะครับ ฝนมานี่ก็บ่ได้ปลาเลยนะครับผม เดี๋ยวเบิ่งแต้มกันเลยนะครับ พี่น้อง มื้อนี้นะครับ แต้มของนี้ นี่นะครับ ได้ปลานิลนะครับ ใส่ก็สวยเติบนะครับ แล้วก็ปลาตะเพียนนะครับ แล้วก็ปลานิลน้อยอีกสี่โตนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่หมานปานใดนะครับผม เพราะว่าฟ้าฝนบ่เป็นใจนะครับผม ฝนก็ตกนะครับ นะครับ แล้วก็ครึ้มบ่เห็นปลาเลยนะครับ มื้อนี้นะครับ เอาคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ พี่น้อง ก็เป็นคลิปที่ตอบคำถามนะครับ น้าๆนะครับ อยากเห็นหน้าไม้ที่พ่อลูกสองใส่นะครับผม กับแว่นกับ วิธีการเก็บเชือกนะครับ นี่เป็นวิธีการเก็บเชือกนะครับผม ที่พ่อลูกศรเก็บนะครับ ก็ใส่นี่ขั้นแรก แล้วก็ดึงเข่งๆ แล้วก็เหน็บอีกเป็นเทื่อที่สองนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อลูกสองนะครับผม บ้านดอนแหน่เด้อครับ นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ